สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับชาวเน็ตจวกป้ายเตือนนักท่องเที่ยวโขดหินเขาเต่าจุดนักศึกษาพลัดตกจมทะเล ดับเป็นแค่ป้ายกระดาษเล็กๆนะครับจากกรณีนายจตุพลแสงทองอายุ 15 ปีนักเรียนชั้น ศึกษาชั้นปีที่ 1 วิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์กรุงเทพมหานคร พลัดตกจากโขดหินจมหายในทะเลขณะถ่ายภาพนะครับ เสียชีวิตบริเวณโขดหินด้านทิศเหนือหาดทรายน้อยชุมชนเขาเต่าเขตเทศบาลเมืองหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หลังจากเดินทางมาท่องเที่ยวช่วงปีใหม่เมื่อวันที่31 ธันวาคมที่ผ่านมา เจ้าที่กระจายกำลังค้นหาแต่การค้นหาก็ไร้วี่แววจนพ่อแม่ของน้องแบงค์เดินทางมาจากกทม และจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่ ว่าจะมารับลูกกลับบ้านแล้ว จนเจ้าที่ต้องตะลึง เมื่อ ร่างของน้องแบงค์โผล่ขึ้นจากน้ำจึงรีบไปนำร่างขึ้นมาได้สำเร็จตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น หลังจากเกิดเหตุการณ์สลดใจขึ้นล่าสุดวันที่ 4 มกราคม สื่อสังคมโซเชียลได้แชร์ภาพการติดป้ายเตือน จุดที่เป็นโขดหินอันตรายโดยนำแผ่นกระดาษขนาดเล็กมาติดไว้กับโขดหินบริเวณดังกล่าวมีข้อความอันตราย กรุณาอย่าเข้ามาบริเวณนี้เพราะมีตะไคร่น้ำจะทำให้ลื่นและอาจพลัดตกลงน้ำทะเลได้ ทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง ถึงขนาดของป้ายและความคงทนถาวรที่สำคัญ ควรมีคำเตือนให้เป็น ที่สังเกตได้ง่ายทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษทั้งนี้จากการตรวจสอบทราบว่าเจ้าที่ตำรวจสภ.หัวหิน นำป้ายประกาศดังกล่าวปิดไว้เป็นชั่วคราวเท่านั้นนะครับ